Hunty Zombie อัปเดตครับ ถามว่าอัปเดตอะไรเข้ามา นี่ครับ ของใหม่เต็มเลย <laughs> โอ้ แต่ว่าคุณผู้ชมครับ นี่ ผมทำมาให้แล้ว 3 ชิ้น ถามว่ามันใส่ได้กี่ชิ้นในเกมนี้ ผมจะลองกดใส่ให้ดู ชิ้นแรกก่อน นี่ครับ เป็นหน้ากากอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปชิ้นที่ 2 ต่อ ชิ้นที่ 2 แล้วก็เป็นรองเท้าครับ รองเท้าเหมือนรองเท้ามังกรนะ โอ้ เท่มาก อันสุดท้ายใส่หมวกได้ไหม ใส่ได้สูงสุดคือ 2 ชิ้นครับคุณผู้ชม แล้วก็มี perk เข้ามาใหม่ นี่เลย perk Damage Shield เหมือนว่าจะเป็นกัน damage นะอันนี้ แล้วก็อาวุธอีกอันหนึ่ง นี่เลย เป็นเหมือนสมอเรือนะครับคุณผู้ชม อันนี้เลยฮะ โอ้เท่อยู่นะสมอเรือ แต่ว่าต้องดู skill อีกทีนึงเดี๋ยวมาดูซิว่ามีด่านใหม่มาบ้างไหม มี Endless มาครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาค่อยมาดู นี่ด่านตัวตลกมาใหม่ และนี่คือด่านตัวตลกครับคุณผู้ชม แล้วก็อัปเดตครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้มาหาคุณผู้ชมมาดูนะ เป็นกรรไกรกับถุงมือ ซึ่งผมก็ได้กรรไกรมาแล้วเหมือนกัน โพโลจี้ด้วยกรรไกรอันนี้ แล้วเราก็รวบมอนก่อนตามปกติเลย รวบมอนตามปกติไปครับ วิ่งอ้อมๆไปนะ ด่านนี้แบบนี้กว้างมากครับ ถึงแล้วครับ ลองตี โอ้โห ตีกว้างอยู่นะ อันนี้ เดี๋ยวมาดู skill 2กัน เอ้ย skill แรกก่อน skill แรกตัว Z ฮะ โอ้ เพิ่ม Max HP ครับคุณผู้ชม เพิ่มมา 100 นะ ดูจากเลือดของผมตรงนี้ จากตอนแรกครับ 160 ตอนนี้มาเป็น 260 ครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆนะ ก็คือเหมือนกันเราตายด้วยเลย อันนี้ เดี๋ยวพามาดู skill 2ครับ skill 2 ตัว X โอ้ ทะลุกำแพงด้วยนะ เป็นการปล่อยคลื่นออกไปครับคุณผู้ชม เท่มาก ทำไมซอมบี้มันวิ่งตามผมมาเนี่ย มันหาประตูทางออกไม่เจอเหรอหรือไง <laughs> โอ้เหมือนติด bug เลย เดี๋ยวมาดูตัว C ครับ skill สุดท้าย skill ที่ 3โอ้ โอ้ เป็นการตีรัวๆครับ เป็นการเคลียร์มอนหมู่ที่ดีมากเลยนะ โอ้ตีเร็วมาก คือทั้งหน้ากากทั้งรองเท้านี่คือใช้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม หา craft มานี่คือแบบสบายมาก ชีวิตดีดีมาก ตัวระเบิดนี่อย่าเข้าไปใกล้ครับ <laughs> โอ้แรงมาก เราใช้ตัว X ไป ปึ๊บ ตายหมดครับ โอ้ย ตัวพิษยังไม่ตาย <laughs> คือถึกมากครับตัวนี้ โดน damage จะไม่เข้าเนื้อเลย โอเค ซอมบี้ตรงไหนอีกเนี่ย โอ้ทำไมมันชอบติดเลยเนี่ยแบบนี้ใช้ตัว X ไป แล้วก็ใช้ตัว C ครับ โอ้โห ตีกว้างมากเลยนะ โกงมากครับ โกงมาก ติดพุ่มไม้ โอ้ ไป ซอมบี้ โอ้ ติดนู่นติดนี่นั่นแหละ ใกล้ถึงด่านสุดท้ายหรือยังเนี่ยแบบนี้ โอ้โห ไกลมากเลย และแบบก็กว้างเลยนะไปครับ รวบไปก่อน รวบไปก่อน เดินติดอย่างนี้มันก็ฟาร์มลำบากกันเนี่ย โอ้โห เดินติดจริงครับ ต้องเคลียร์ทีละห้องเหรอ โอ้โห ลำบากมาก แล้วมาทำนานนะเนี่ย โอ้ ติดนู่นติดนี่ ติดไม่พักเลย อันนั้นติดอะไรโอ้ติดขอบอะไรเนี่ยมีอะไรให้ติดเพิ่มแม็กเลือดก่อน โอ้ถึกมากตัวนี้ โอ้นี่ยังไม่เข้าเนื้อเลยนะ <laughs> โกงมากลดไปแค่ไม่เท่าไหร่เอง แต่ก่อนเล่นมันไม่ติดนะตอนที่เขาเพิ่งอัปเดตมาหรือเขาปรับหมดแล้วครับหมดแล้วใช่ไหม เหลือกี่ตัวโอ้เหลือตรงนู้น2ตัวซอมบี้ไปเรียบร้อยครับโอ้ห้องนี้เหมือนเป็นโรงแรมหรือเป็นอาคารอะไรสักอย่างนะ ไปครับวิ่งไปห้องนี้ไม่น่าติดแล้วนะโอ้ติดอีกไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม นานมากโอ้อันนี้ด่านผ่านง่ายอยู่นะ อารมณ์เล่นเหมือนด่านโรงเรียนเลยครับอ่ะอันนี้เพิ่มแม็กเลือดก่อน เรียบร้อยครับเชฟ เล่นเหมือนเดิมเลยกระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยๆเหมือนจะมีซอมบี้ตัวใหม่ด้วยนะครับ แต่เอ้ามันหายไปไหนเนี่ยผมไม่เห็นมันเลยเป็นเหมือนหนูครับเกาะขา หนูจะเกาะที่หัวเราครับแต่ตัวนี้จะเกาะขาเรา กด X ไปเรียบร้อย เคลียร์มอนไวมากดูเหมือนว่าจะเคลียร์ดีกว่าตัวของดาบคู่อีกนะซอมบี้ตัวใหม่ยังหาไม่เจอเลย <laughs> ไม่เกิดเหรอปกติด่านนี้มันมีเยอะมากเลยนะ ตีไปก่อนครับ แค่2 skill ของตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยครับว่าโกงมาก ตรงนี้โหยืนตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ <laughs> เยอะ อ่ะใช้นี้ไปโอ้เคหมดเดี๋ยว passive นี่จะเอาเก็บไว้ใช้ตอนกับบอสนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บโอ้เชฟ เชฟหมดยังโอ้เหลืออีก 2-3 ตัวมาครับบอสตัวตลกตัวนี้จะเสกบอลออกมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะกด E ไม่ได้การ damage 100% เหรอโอ้ แค่ทำให้เราถึกขึ้นเฉยๆ โอ้โหก็โกงอยู่ดีครับ ลด damage ในตัว อ่ะได้ไปตัว C บอสตายแล้วครับ <laughs> โอ้ ใส่ทั้งรองเท้าใส่ทั้งหมวกโอเคผ่านแล้วครับโอ้ได้ของมาเยอะอยู่นี่ด่านนี้ด่านท่อน้ำก็เปลี่ยนบอสเหมือนกันครับมาครับบอสด่านนี้หน้าตาเท่มากเริ่มจากการรวบมอนตามปกติครับหวังว่าคงจะไม่ติดอีกนะโอ้โหเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู skill ของกรรไกรบ้างนี่กรรไกรตีธรรมดาครับ คือตีกว้างอยู่นะตีถึงข้างหลังไหมเนี่ย อุ้ยตีถึงข้างหลังด้วยครับ โอ้คือตีรอบๆตัวเลยนะอันนี้ดีสุดๆครับตีรอบๆตัวเนี่ยบางทีเราไม่ได้เห็นข้างหลังไง <laughs> เกมนี้เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆครับแต่ละห้อง วิ่งรวบมอนตรงนี้อีกนิดหน่อยโอ้ยเจ็บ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  อ่ะตีไปอ่ะตัว Z ครับตัว Z โอ้เป็นการเอากรรไกรฉับไปข้างหน้านะ อ่ะตัว X ตัว X ฟึบโอ้เป็นการพุ่งแล้วก็ปากรรไกรออกไปนะ เหมือนอันนี้เลยเหมือนดาบคู่เลยอ่ะตัว C บ้างตัว C อ๋ออ้าวซอมบี้ไม่เดินมา <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูที่หลังครับโอ้ cooldown ก็นาน โอเคโอเคโอเคโอ้ซอมบี้เยอะอ่ะในห้องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวกดตัว C ให้ดูครับ ปึ๊บ โอ้แต่กดตัว C แล้วโดนตีได้อยู่นะ <laughs> ตอนเล่นแอนิเมชันโอ้โห ถ้าเกิดมันเยอะกว่านี้นี่คือแบบตายได้เลยนะครับคุณผู้ชม ที่เหลือตัวติดๆครับ มันติดอีกแล้วเนี่ยโอ้ติดตลอดเลยหนูไม่เห็นจะมีเลยไม่มีหนูเหรอ ด่านนี้หนูหายไปไหน โอ้ระเบิดอ้าวแบคคูล่าไม่อยู่แล้วเหรอแบคคูล่าหายไปไหนอ่ะตัวสุดท้ายครับเอ้าแบคคูล่าหายจริงอะนี่ <laughs> bug ตก map เหรอ ใช้กรรไกรตีไปผมว่ามันตีเร็วดีนะ กรรไกร เพราะว่าใส่โพลจี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ตีเร็วเหมือนกัน โอ้คือดีทั้งคู่เลยครับมอนเกมนี้ชอบติดมากติดช่วงหลืบกำแพงอย่างเงี้ย <laughs> bug นี้ก็ยังอยู่นะครับ bug กลิ้งไก่แบบเคลื่อนที่เร็วขึ้นโอ้ มากันเยอะมาก ใช้ตัว C ไปโอ้เคลียร์ไวมากนี่ครับถามว่ามันกลิ้งไกลยังไงนี่ จากปกติเรากลิ้งอย่างนี้ครับมาได้แค่นี้ใช่ไหม ผมจะกลิ้งข้างๆให้ดูนะมุมข้าง มันไกลกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ เนี่ยโอ้โหไกลมากนะเปิดเครื่องไปเดี๋ยวรอดูบอสด่านนี้ครับ เคลียร์ซอมบี้เชฟไปก่อนน่ารำคาญมากเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มเยอะแล้ว <laughs> ตีนี้ FPS drop แน่ครับตัวหนูหายไปเลยอ่ะตัวหนูหายไปไหนอ่ะปกติมันต้องมีตัวหนูใช่ไหมครับคุณผู้ชมหรือ dev เข้าออก dev เข้าออกหรือเปล่า ปกติด่านสวัมนี่คือแบบหนูเยอะมากงั้นด่านท่อน้ำเนี่ย กด X เรียบร้อยครับโอ้โอ้โอ้ FPS FPS โอ้เดี๋ยวกด E ก่อนกด E ก่อน โอ้เกือบตาย FPS ตก ตีไปโอ้โหบาสเกตบอลนี่ตัวนั้นรำคาญมากโอ้แต่ตัวจับ2ตัวนั้นหายไปนี่ครับบอสนี่หน้าตาอย่างนี้เลยแต่คงจะให้ดู skill บอสไม่ได้มันตีแรงมากครับ <laughs> โดนทีนี่ผมน่าจะตายได้เลยเนี่ยโอ้นี่โดนละ มาดูตีกัน นี่ครับทำได้เหมือนกรรไกรเลยอันนี้อ่ะของกรรไกรบ้าง โอ้เท่มากท่ายืน เรียบร้อยครับทำได้เหมือนกันเลยนะวงกว้างเหมือนกันเลย โอ้เคลียร์ไวมากเคลียร์สบายด้วยครับโอ้ ผ่านสักที โอ้แต่ตัวหนูหายไปแล้วครับโอ้ไม่มีตัวไหนเกาะหัวผมแล้วโอ้ได้ของเยอะมากครับ <laughs> โอ้แต่ที่ได้ของเยอะเมื่อกี้นี่คือแบบ ไม่มีคูณ2ด้วยนะเงินเกือบ 40,000 ครับ 37,000 เมื่อกี้เป็นเพราะว่าผมใส่สัตว์2ตัวนี้หรือเปล่ามี อีกาครับบวก rate drop ถึง 30% นะแล้วก็ตัวนี้อีก 10% ครับบวก rate drop แล้วก็มีโอกาสที่ 10% ครับที่จะทำให้ศัตรูติด burn นะตัวของมังกรไฟนี่ครับหน้าตาสัตว์เลี้ยงเรา เป็นอีกาครับกับมังกรนะอันนี้คือเล่นมานานมากเพื่อเก็บวัตถุดิบครับเงินเกือบ3 ล้าน 4 ล้านนะ <laughs> อันนี้ครับแล้วก็เกมนี้ก็มี emote ด้วยเดี๋ยวพาไปคุณผู้ชมไปดู Endless ครับของโรงเรียนนะมันเรียกได้แค่ normal วะเนี่ยถ้าเกิดมี Nightmare น่าจะแบบโหดกว่านี้ไหนดูซิ bug นี้ยังอยู่หรือเปล่ารอ14วิครับมา wave ที่1มาแล้วติดไหมเดินติดไหม ติดครับ <laughs> บั๊กครับเรียบร้อย คือฟาร์มสบายมากเลยนะตรงนี้ โอ้โห ติดทุกตัวอันนี้ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนรอมอนมันติดที่ประตู เราแค่คอยกด skill X ครับ กด skill X ไป อ่ะเรียบร้อย เคลียร์เสร็จแล้ว อ่ะตีตรงนี้ อ่ะหมด โอ้โหคือสบายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้ตอนไหนนะ คุณผู้ชมก็รีบเอาไปใช้นะครับคุณผู้ชม เป็นบั๊กที่ quality of life มาก โอ้มีบอสโผล่มาครับ มา เราก็กด skill E ครับ แล้วก็กด C ตีเข้าไป แต่บอสตัวนี้เหมือนจะปาเข้ามาได้นะเมื่อกี้ โอ้ไม่เข้าเราหรอก ไม่เข้าเราหรอกเพื่อน passive นี้ไม่ต้องเพิ่ม damage อะไรเลยครับ เพิ่ม defense ตัวเอง มานี่คือโดนแบบไม่มี passive นะครับคุณผู้ชม อ่ะ โอ้โห แรงมาก โอ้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 โดนแรงมากนะ เกิดเทียบกับการที่เราใส่ passive ตัวนี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นไงกันบ้างครับ กับของแต่ละชิ้น คือโกงเกือบทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็ครับนี่อาวุธชิ้นใหม่ผมมาให้คุณผู้ชมดู นี่เลยเป็นกรงเล็บครับ <laughs> แต่ว่าเห็นคนบอกว่ามันไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็เลยไม่ได้สุ่มมา เพราะว่ามันอยู่แค่นี้ครับ มันอยู่แค่ระดับ Legendary เองนะเนี่ย ซอมบี้กาวเนี่ยกรงเล็บซอมบี้ครับเนี่ย ดูซิว่าอาวุธอันไหนจะเข้ามาอีก ในการอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชม